อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ เอออ่ะก็สำหรับในส่วนของเอ่มคือวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox นะคะ ใน map ที่มีชื่อว่า อ่ะ Legacy Time นั่นเอง เออ ซึ่งก็เป็น map แนวโจโจนั่นเองนะคะ
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอันนี้อันนี้
เขาได้รับแรงบันดาลใจของ Pink Candice ไว้นะคะว่ามีทั้งแบบ A Universal Time Abyssally Day เดี๋ยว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 รู้สึกได้ว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ปิดก่อน อ่ะโอเคนะคะก็เหมือนเขาจะได้รับแรงบันดาลใจจากทั้งอ่ะ Universal Time Abyssally Day A Bootleg Day แล้วก็ An Untitled Day นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบนี้ขึ้นมานั่นเองอ่ะ Legacy Time นั่นเองนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเอง คนเล่นเนี่ยก็แตะหลักร้อยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นั่นแหละนะ อ่ะโอเค เป็นแบบแนวโจโจ้เราก็ต้องไปรีวิวนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของอันนี้ก็เหมือนตรงข้างบนเนี่ยจะวางในส่วนของเวลาเซิร์ฟเวอร์ ตรงทางด้านซ้ายเนี่ยซ้ายบนจะมีชื่อของเราแล้วก็เลื่อนนั่นเองนะคะ ตรงเมนูเนี่ยจะเป็นที่เก็บใส่ในส่วนของพวกไอเทมนั่นเองนะ เป็นแบงค์นั่นเอง มีระบบ trade ด้วยนั่นเอง เราสามารถเปิดแล้วก็ปิดระบบ trade ได้นะอ่ะโอเค ตัว C เนี่ยจะเป็นการเหมือน dash ไปนั่นเองเนาะ เหมือนการกลิ้ง โอเค ประมาณนี้เลย ไอเทมที่เราจะเจอได้ในตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ Arrow โลกาก้าฟูดแล้วก็ในส่วนของ Money นั่นเองนะ Money จะเรืองแสงนั่นเองคุณผู้ชม นี่ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น Black Market นั่นเองนะ Black Market กลางหรือว่าตลาดมืดนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะรับขายในส่วนของรับซื้อจากไอเทมพวกนี้นะ มีทั้งขายโลกาก้าก็ขายเนาะ Arrow Requiem ดี โอ อันนี้ก็คือเรานำในส่วนของไอเทมพวกนี้มาขายให้กับไอ้เจ้าตัวนี้เลย อืมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะคะ ปิดกดปิดไปก่อนละกัน ตรงด้านนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ dummy นั่นเอง ซึ่งจะใช้เป็นตัวแทนเป็นเมกุมินนั่นเองนะคะอืมไอเทมตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นในส่วนของไอเทมเนาะ นี่ไอเทมต่างๆเขาก็ได้บอกระดับตรงป้ายไว้ตรงนี้ด้วยนั่นเองว่ามีอะไรบ้างนั่นเองก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองปักสักอันหนึ่งดูนะคุณผู้ชม แต่อยากได้ยินเสียงอ่ะ ขออนุญาตลองเปิดดีว่าเสียง อืม ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะฮะ โอเค หรือว่าติดลิขสิทธิ์ก็ไม่รู้ช่างมันละกันนะฮะ เปิดเพลงไปเพราะว่ามันไม่มีปุ่มแบบปุ่มปิดไอเนี่ยเนาะ โอเค ขออนุญาตลองแบกไอโลดูว่าจะได้อะไรออกมา อืม เราได้มาเป็น เป็นไรอ่ะ อ๋อ เป็นของในส่วนของไอ้เจ้าจารุโนนั่นเองนะคะ Golden Experience นั่นเอง โอเค เอ้ย เหมือนจะเห็นในส่วนของอะไรเนี่ย ไอเทม คุโจ โจทาโร่ cap นั่นเอง โอเค เก็บไว้ในแบงก์ก่อนละกัน แล้วก็เหมือนจะเจอคัมภีร์นะคะ คัมภีร์นี้คือเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย น่าสนใจเนี่ย อยู่ดีก็เจอตรงทะเลทรายตรงนี้ก็มีนะคุณผู้ชม เราสามารถอ่านข้อมูลได้หรือเปล่า เหมือนจะอ่านได้ งั้นขออนุญาตลองเอาตรงนี้เก็บแล้วก็เอาซามูไรพาสไม่ได้หรอ ไอเทมนี้เอาไว้ทำอะไรวะ อยากรู้จังเลยคุณผู้ชมงั้นขออนุญาตลอง reset ดูเนาะ ตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนกันนะคะว่าให้เราทำการ reset หรือเปล่า อยาก reset หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขออนุญาตหยิบในส่วนของไอเทมซามูไรน่าเราน่าจะได้เป็นซามูไรหรือเปล่า ถ้าเราตามที่เราคิดนะ ได้ไหม อืม หรือว่ามันต้องใช้กับ Stand อะไรสักตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเราเนี่ยถือว่ามารีวิวในส่วนของแบบนี้ อย่างเดียวก่อนนะเองยังไม่ลงรายละเอียดลึกมากเท่าไหร่นะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเห็นว่ามันมีโคลอสเซียมด้วยนั่นเองเนาะ นี่ อ่า โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งเห็นนะนะคุณผู้ชม ขออนุญาตเราเข้าไปดูเนาะ เอาอีกแล้ว เพลงนี้นี่มัน เนี่ยเหมือนว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรสักอย่างอะขึ้น เออบล็อกล่องหนสินะ ไม่ได้หรอ ทุกคนถ้าทุกคนเห็นนะ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีคนคนหนึ่งที่แบบ อะไรอยู่นั่นเองนะ โอเค เนี่ยคุณผู้ชมไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือว่าเป็นบล็อกอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ไอเทมหายไปหมดแล้วด้วย โอ้โห จบแล้ว มันต้องไปหาไอเทมมาใหม่ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าไอเทมมันจะหายไปถ้าเราเนี่ยไม่ใช้นะ อ่ะ โอเค ส่วนบรรยากาศ map เนี่ยก็จะเหมือนอยู่ในธีมเมืองนั่นเองนะคะ ไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงเมืองโบริโอหรือเปล่า นี่ประมาณนี้เลยเนาะ เพลงสุดล็อกนี่มันอะไรกัน โอเคนะคะ หยิบไอเทมมา ตามแต่ละที่เนี่ยจะมี arrow ให้เราเก็บอยู่นั่นเอง โอ้โห ตรงโซนนั้นเขามาเป็นแก๊งนะคะ เราว่าเราอยู่ห่างๆดีกว่าเนาะ อืม เรียบร้อยฮะ โอเค เจอไอเทมแล้ว ดูซิว่าครั้งนี้เนี่ยเราเจออะไรบ้าง คัมภีร์กับอืมอันนี้คือ Jesus use on spin ใช้กับ spin เหรอ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม โอเค ใช้มันนี่แล้วก็ปัก arrow กันดีกว่า ดูซิว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้มาเป็นตัวอะไรนะ แต่น่าจะมีหลายตัวเลยแหละในแบบนี้นะ ถ้าให้เราเดานะ เดือนร้อยห้าสิบ Killer Queen โอเค อือหือ เสียงดังฟังชัดมาก โอเคนะฮะ เราสามารถกดตัว M เพื่อเช็คได้ใช่ไหม Killer Queen Destructive Power Speed B นะฮะ โอเค โอเค ดูซิ Stand ก็มีหลายตัวอยู่ฮะ มีทำเป็นแบบผู้หญิงด้วยเนาะ โอเค แต่ว่ามันต้องหาไอเทมนั่นเอง ตอนนี้เราขออนุญาตเปลี่ยน Stand ไปเรื่อยๆแล้วกัน ไหนดูซิอาโลคันนี้เราจะได้เป็นตัวอะไร เลือดร้อยเจ็ดสิบ The World นะคะ The World มันจะต้องใช้คัมภีร์ The Diary ข้างบนมีปราสาทหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนั่นเองเนาะ พร้อมกับเพลงสุด epic นี่แหละคุณผู้ชม อืม ขึ้น ขึ้นเออ โอเค ถ้าคลิปปิวก็ต้องขอ <laughs> คิดว่ายังไงคลิปจะปิวไหมไม่รู้นะ แต่อยากเปิดเพลงเปิดเสียงอ่ะ เออ รู้สึกว่ามันจะเงียบไป ข้างบนมี item อือฮึ เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้จบแล้ว แล้วขึ้นมาทำไมเนี่ย โอเคนะ เข้าไม่ได้ ลงดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราลองในส่วนของดู skill ต่างๆแล้วกันนะคะว่าแบบนี้เนี่ยเวลาการใช้ skill ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะสวยงามหรือเปล่านะคุณผู้ชม ใช้คำว่าสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะคะ โอเค แต่ว่าตรงที่โซนเขาแกงกันนี่ก็คือมันมีอ่า อะไรกันครับเนี่ย โอเค ตรงนี้จะเป็นอาคิอาคิระนะใจเย็นใจเย็น คลิกได้ไหม มันจะเป็น เอ็น พี ซี เนาะ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้คือ Stand Storage อ๋อ เราสามารถ Stand Storage ได้ตรงนี้นะฮะ โอเค โอเค ออกก่อนก็ได้นะคะ โอ้โห ลิขสิทธิ์รัวๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอยู่ห่างๆกันเลยนะคะ แล้วเราไปลองดูในส่วนของ skill ต่างๆของ Stand นั่นเอง ดูซิว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค ขออนุญาตเก็บ arrow ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บ arrow ไว้ในนี้ได้ใช่ไหม ได้ได้ได้กดโลกาก้าฟูสักอันหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน โอเคนะ ใช้มันนี่ เรียบร้อย เอ้ยดูซิ เราจะมากดในส่วนของ skill เนาะ skill E ก่อนเลยแล้วกัน อืม เวลาต่อยแล้วเนี่ย เอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นตัวเลขเนาะ แล้วก็ skill R ต่อยหนักแน่นอน สี่สิบห้า skill T เหมือนเป็นการปามีดไปในระยะทางไกลเนาะ ก็ต้องเล็งดีๆ skill F หยุดเวลาใช่ไหม โอเค เหมือนจะไม่
ザ・ワールド、俺だけの時間だぜ。お楽しみはこれからだ。
<laughs> มันทำงานนะคะ แต่ว่ามันต้องรอ cooldown แป๊บนึง โอเคเนาะ รอ delay แป๊บนึงอ่ะคุณผู้ชม skill Y ยิงปืน โอเค ขออนุญาตลอง skill T สักรอบนึง ถ้าจำไม่ผิดเป็นการปามีด อ่ะโดนไป skill Y ยิงปืนฮะ นี่แน่ห้าสิบ damage skill H เป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชม skill U มีไหมมี ปล่อย อ่า อันนี้ออกไปนะ skill J skill อุ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะคะใน skill อะไรก็ไม่รู้นะ skill U เนาะ โอเค น่าจะสะพายใหญ่ๆเลย skill B มีไหมไม่มี skill G ล่ะเป็นการโพสท่าเฉยๆ ประมาณนี้ <laughs> แล้วดูหน้า <laughs> ดูหน้า The World ดิคุณผู้ชมรับไม่ได้กับสิ่งนี้อ่ะโอเคเออเดินไปนั่นเองก็ถามว่า skill โอเคไหมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราทำการ restand ดีกว่า ชึบเวลาเราปักธนูหรือว่าเราใช้ในส่วนของ arrow เนี่ย จะไม่มีเสียงเนาะ อ่าเรียบร้อยฮะ คราวนี้เราได้เป็น Killer Queen อีกแล้วอ่ะ ไม่อยากได้ Killer Queen อ่ะ reset ดีกว่า นี่เน่โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมพวกนี้ดูนะฮะ ว่าในส่วนของไอเทมพวกนี้ที่เราได้เนี่ยอยู่ในระดับไหนนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ตรงเซิร์ฟตรงนี้เลยเนาะ มันจะมีป้ายประกาศให้อยู่นั่นเองนะ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ตรงนี้ โอเค เอ่อไหนดูซิคัมภีร์ที่เราเจอเนี่ยอยู่ในระดับอะไรอะ่ะ มีบอกไหมอะ่ะ น่าจะเป็นระดับดีเนาะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นระดับดีเช่นกัน โอเค อันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักมันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะคุณผู้ชม โอเค ไม่ได้ lag เลยนะคุณผู้ชมในส่วนของแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ที่มันยังดีที่ว่ามันยังไม่ lag เนาะภาพแล้วก็ดูภาพเนี่ยดู smooth มากเลย อันนี้ตรงนี้จะมี shop ด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจกันก่อนที่จะจบคลิปแล้วกันค่ะว่า shop นี้เนี่ยเขาขายอะไรบ้างนั่นเองภายใน map อ่า Legacy Time นั่นเองเนาะ ขึ้น อืม ขึ้นบันได ขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆ เดี๋ยวนะ มันติดอะไรก็ไม่รู้ว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวดิ แล้วมันจะขึ้นยังไงอะเออ ขึ้นทางอย่างนี้นะ มันติดเหมือนติดบล็อกล่องหนอะคุณผู้ชม ตรงนี้ shop จะขายไอเทมมาคุยกับคนนี้ใช่ไหมคุณละคุณละไปค์ขาย arrow หนึ่งพันนั่นเองนะคะแล้วก็ก้าฟุตห้าร้อย Requiem arrow ห้าแสนนะคะ ของรางวัลจากพระเจ้านั่นเองหนึ่งล้าน Holy Diary หนึ่งล้านห้าแสน Dio Diary หนึ่งล้านเนาะ Vampire Mask เนี่ยหนึ่งแสนนั่นเอง มีการขาย spin อ๋อ อันนี้ไงที่เราจะต้องใช้ใช่ไหมหนึ่งแสนห้าหมื่นทั้งหมดห้าหมื่นแล้วก็ Shadow เป็นแบบความมืดใช่ไหมสองล้านห้าแล้วตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่เอ่ยหมื่นเจ็ด <laughs> ต้องรู้สึกยังไงเนี่ยคุณผู้ชมคือน่าจะต้องหาเงินเนี่ยเยอะมากอยู่พอสมควรเลยเนี่ยหลักอ่าเดี๋ยวเราไปทำการเก็บเงินอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะว่า เดี๋ยวเราไปเก็บเงินอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่าเงินแต่ละครั้งที่เราเก็บมาเนี่ย เราเนี่ยจะได้มาเท่าไหร่นั่นเองอ่ะตอนนี้เรามีเงินอยู่เนาะตอนนี้มีเงินอยู่หมื่นเจ็ดห้าร้อยสองหมื่นหนึ่งก็ประมาณหลักพันอยู่นะ เออ ก็ถือว่าได้อยู่นั่นแหละคุณผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้เก็บยากอะไรขนาดนั้นนะโอเคปะแอร์แล้วครั้งสุดท้าย คราวนี้เนี่ยเราจะได้มาเป็น เฮ้ยเราสามารถเจ็ดห้า อืม Star Platinum นะคะคุณผู้ชม Star Platinum นี่น่าจะเป็นร่างแบบไม่ใช่แบบธรรมดาซะด้วยนะ โอเค เรามีไอเทมที่เป็นคุโจโจทาโร่แคลเราสามารถใช้ได้เปล่า โอเค ไม่ได้นะคะ ก็แสดงว่าเป็นตัวพิเศษนั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นตัว อ่า Star Platinum The World หรือเปล่า หรือว่าเป็น Star Platinum อีกตัวหนึ่งนะจำไม่ได้เหมือนกัน โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับในส่วนของ map ที่ <laughs> อะไรอ่ะ ดวงจันทร์หรอ โอ้เครียดเลยฮะ เป็น Rick and Morty เฉยเลยนะคะ เป็น แตงกวาดองเหรอ อ่ะโอเคก็ในส่วนของคลิปวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับในส่วนของการรีวิว map A Legacy Time นั่นเองนั่นเองนะ อ่ะก็เป็น map ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก map โจโจ้ชื่อดังนั่นเองก็ใครที่อยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปสิใต้คลิปเลย แล้วก็เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะอย่าลืมไปกดติดตามให้กันด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถไปดูกันได้เลยเราลงคลิปทุกวันเลยนั่นเองอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม